ทุกคนครับผมอยากจะให้ดูว่าก่อนผมจะกินนะครับผมดาราขนาดไหนอะทุกคนนะคือแบบแค่แค่กินเลียมโป้คือดูทุกคนดูกล้อง ทุกคนดูกล้องโอ้สมาหรอ อ้าว อ้าวอ้าวมันถึงเวลาแล้วทุกคนในที่นี้ต้องเฉลยว่ามันคือเนื้ออะไรมันคือเนื้ออะไร
มันคือ
คือ
มันคือ
มันคือ เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนะ <laughs> ช่องช่องอะไรพี่
สีน้
เอ้ยวันนี้ผมมีไอเดียแล้วก็มีคอนเทนต์ที่ว่าผมจะเอาตัวเองนะครับผมมาเกือกกั้วผมใช้คำว่าเกือกเราเล่นเราเล่นผมว่าจะเอาตัวเองมาฝึกภาษานะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปฝึกภาษาแล้วเฮ้ยทุกคนมีความรู้เพราะว่าผมจะเอาตัวเองมาฝึกภาษาฟิลิปปินส์กับแก๊งพี่คนหนึ่งที่เป็นฟิลิปปินส์แบบว่าสัญชาติอะไรวะ
ำฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เลยนะครับผมก็มีแก๊งเพื่อนอีกสามคนมาฝึกฟิลิปปินส์วันนี้ผมจะบอกว่าผมแอบเรียนแอบแบบไปรู้คำมานิดๆน้อยๆแล้วแต่ว่าผมอาจจะแบบไม่รู้มันใช้ได้จริงเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามันผิดพลาดอะไรประการใดพี่ก็สอนได้นะสอนผมแล้วก็สอนคนดูด้วยฮะนี่เราอยู่กับเจ้าของภาษานะครับผมคำว่ากินข้าวพูดว่าอะไรครับ
ได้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  Kain tayo.
คืนนี้กินข้าวเย็นไหมจ๊ะน้องกินที่ห้องพี่พูดว่าอะไรครับ
Tara kain tayo sa bahay ko.
อัน แน่
Tara dinner tayo sa bahay ko.
อ๋อนี่พูดบ่อยโอเคครับผมก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับผมใครที่ไม่ได้ดูคลิปเก่าของพวกเราสองคนนะครับผมกับพี่ฮันเซลเนี่ยที่เป็นคลิปพูดภาษาฟิลิปปินส์คำผวนอะไรนะสักอย่าง สักอย่างมันจะมีตัว i ขึ้นตรงนี้ครับผมอ่าภาษาพวกตากาล็อกนะครับผมจะมีตัว
ตากาล็อกอะ
i ขึ้นตรงนี้ผมอยากทุกคนวาร์ปเข้าไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปนี้นะครับผมวันนี้นะครับพี่ฮันเซลเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงอาสาพาผมไปทุกๆที่นะแล้วผมก็จะเป็นเหมือนเด็กฝึกงานแบบว่าตามแบบเออเออตามไปแบบพี่จ๋าวันนี้ไปที่ไหนจ๊ะอะไรอย่างงี้ดีไหมคลิปพี่ฮันเซลนะครับผมทุกคนสามารถตามไปดูได้นะครับผมไปดูได้เลยพี่ฮันเซลนี่เป็นคนดังในฟิลิปปินส์นะครับผม
โง่ดัง
เออดังในยูหนานนะใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้ผมก็ต้องรอรอเพื่อนพี่ฮันเซลนะคือแบบว่าเบื่อมากเลยใช่ไหมครับน้องๆใช่ไหมครับ อย่าครับผม พี่ต้องรอเพื่อนพี่คนเนี้ยพี่ต้องรอเพื่อนพี่คนเนี้ยคือแบบว่าน่าเบื่อนะมาสายเออแบบเบื่อคนมาสายปะ
ครับ
เบื่อนะเบื่อนะกูคุยกับใครวะเนี่ยพี่ขอยืมหมวกเล่นหน่อยได้ไหม
ได้พี่
โอเคครับไปฮันเซลต้องขอบคุณน้องๆที่ให้ตัวนี้พี่อันนี้ให้ใช่ไหมครับเออแล้วน้องเอากล้องพี่ไปเนาะสลับกันโอเคโอเคบ๊ายบายโชคดี โชคดี คือตอนนี้แบบว่าเพื่อนพี่ฮันเซลแบบช้ามากเลยคือผมไม่ไหวแล้วคือผมหิวข้าวคือผมต้องมาหาอะไรกินแล้วอะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฟิลิปปินส์นะครับผมร้านหนึ่งพี่ฮันเซลก็จะแนะนำอาหารฟิลิปปินส์ที่แบบที่อร่อยใช่ไหม
อร่อย
แต่ผมบอกเลยว่าผมจะจิ้มสิ่งที่ผมอยากกินก่อนคือจะอร่อยไม่อร่อยคือกูไม่รู้เลยครั้งแรกนะครับต้องบอกว่าครั้งแรกที่ผมกินอาหารฟิลิปปินส์ผมเล็งไว้แล้วมันชื่อเมนูว่าอะไรนะพี่ตัวนี้
ดีโนกูอาน
ดีนูกูอันแล้วก็ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ชื่อว่า
ไม่คุยอะไรเลยชื่อมันดูดุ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 ดีน่ากิน
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันเนี้ยยังมีอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันมันจะหมดแล้ว
อ๋อนึกว่าไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่านี่ผมแบบ 안녕 안녕하세요 มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ขายให้เขาเลย
สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีสวัสดีครับทุกคน
ทุกคน Subscribe subscribe
โอ้โหมาถึงก็รู้งาน
My name is Clint.
Oh my goodness Oh my god Oh my god Oh yeah Oh oh no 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 oh yeah oh yeah oh yeah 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 oh oh come on อ่าผมเป็นคนไทยนะครับทุกคนผมเรียนรู้ศัพท์ฟิลิปปินส์มานิดนึงผมจะถามคนฟิลิปปินส์นะครับว่าจะทานอะไรดี Ano gustong akin ni ใช่ป่ะไม่รู้ อ่าใช่ไหมใช่ไหมถือว่าใช่ไหม
ก็ได้อยู่
อ่าคนครับคือผมอยากให้สาวๆโต๊ะข้างๆกด subscribe ช่องเราแต่ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้เตรียมมาผมจะให้พี่ฮันเซล train ให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกเขาให้กดติดตามช่องสีน้ำเป็นภาษาฟิลิปปินส์มันพูดว่าอะไรพี่ Paki
Subscribe
subscribe
Naman
Naman
Po
Po
Yung
มายาวจังอะ Paki subscribe your panangko สีน้ำ
Wag, wag niyo siya i-subscribe. <laughs>
โอ้มานะมามา Paki
Subscribe.
subscribe
Okay po.
โอเคเข้าเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
โอเคเอาอะไรสลอกสั่งอาหารครับเอาเป็นเลียมโปกอ่าอะไรนี้ครับ
นะ อันนี้ก็คือเป็นเซตอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้อันหนึ่งเป็นเซต
เอาแล้วพี่ไม่สั่ง
สั่งไปแล้วเดี๋ยวกินด้วยกันเลย
เนี่ยคือมันต้องมีอะไรทุกคนเห็นปะคือมันต้องมีอะไรเว้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยๆสั่งค่อยๆสั่ง
อ่ะโอเคโอเคไม่รู้นะผมจะกินอะไรได้บ้างวันนี้แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกในการกินอาหารฟิลิปปินส์ของผมกับคนฟิลิปปินส์ด้วยก็เป็นครั้งแรกทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นไงก็ติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ที่ผมจับพิรุธแล้วมีความรู้สึกว่ามันปลาแรมปลาแรมได้คือคนฟิลิปปินส์สองคนนี้เขาเขาหัวเราะทุกครั้งที่เวลาผมจะกินอาหารหรือชี้อาหารมื้อนี้เขาจะหัวเราะตลอดคือผมเริ่มหลอนแล้วว่ามันคืออะไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ผมจะรามอนกาย มาอีกแล้วขำมีแล้วจะดิช็อกโกแลต oh my god ช็อกโกแลตอะไรวะเนี่ยโหนี่กล้องใหญ่เหลือเกินบังหน้าบังตาไปหมด คือทุกคนนะพรุ่งนี้ผมไม่มีคลิปลงก็บ๊ายบายนะครับผมลาก่อนช่องสีน้ำเดี๋ยวเราพบก่อนแล้วครับผม
Lamon, sabihin mo, lamon.
รามอน
Lamon, yeah.
mean
Eat.
eat all รามอนหลังจากนี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับพร้อมหรือยังครับ ready
พร้อม
ready โอเค
Yeah.
รามอน ใช่ปะวะ
Wala.
อันนี้ก่อนเลยนะอันนี้คือทุกคนเขาอยากให้ลองมากทุกคนในที่นี้ ตัวนี้นะ
Try nyo this one, guys.
ครับนะตัวนี้ก็มาเดี๋ยวลองดูว่าเป็นอย่างไร
Chocolate.
ช็อกโกแลตโอ้ทุกคนช็อกโกแลต oh my god oh my god ทุกคน โอ้โอ้กลิ่นแปลกๆนะเนี่ย
Yeah. You like it?
เฮ้ยไรเฮ้ยอร่อยนะพี่มันเหมือนกลิ่นอาหารไทยอะไรสักอย่าง
Aloy masarap.
มาสลับเนี่ย
Oh.
มาสลับ
เอ็นะ
กูบอกไม่ถูก
เออ
Chocolate.
บอกตัวกูจะไม่อร่อยเพราะว่ามึงแหละ มาสลับ
เอ
มาสลับเฮ้ยมันต้องมีอะไรเว้ยจานเนี้ย
อ
กินเสร็จแล้ว
จะบอก
เราก็จะบอกว่ามันคืออะไร นี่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 ซูเปอร์สตาร์
มาแล้ว oh my god เรา โอ้ซูเปอร์สตาร์โอ้ yeah ใครวะ
The superstar.
โอ้ yeah
Bakit ka late?
อ่า
Sisig.
อืมมาสลับจริงอร่อยจริงแต่ไม่สนใจเลยว่ามันคือเนื้ออะไรเอาไว้ที่หลังเลยกินแล้วอร่อยก็คือพอใจต่อมาของผมเป็นอันนี้นะครับเรียกว่าอะไรนะครับพี่พี่
Sisig.
ซี
ซีซี
ซีซิซีซี
Yeah. Sisig.
เออ
เอ้ย
Masarap หรือไม่ masarap
มาสลับ
เอา
เอา
Ako.
จริง
จริงๆ Masarap ako
Sabihin mo, masarap ako.
Masarap ikaw.
Masarap ikaw อะไรวะ คือใครพูดให้กูพูดอะไรกูพูดตามมาแล้วตอนเนี้ยแต่ก็อร่อยอ่ะไม่รู้นะหรือกูแดกได้ทุกอย่างวะ
ๆให้ลองอันนี้ก่อน
มะนาวไหมเหรอ
ไม่ใช่มะนาว
เนี่ยนะเพี้ย
Masarap
มันสลับมันสลับอะไรอ่ะสำหรับผมมันเหมือนมะนาวแต่มันมีความเปรี้ยวกว่าแล้วไอ้เม็ดมันอ่ะโคตรขมเนี่ยตัวเนี้ยสะใจเดี๋ยวขำทั้งคลิปเลยตัวเนี้ยช็อกโกแลตโอ้
ช็อกโกแลตปอด
มาสลับ มาสลับ ขำอีก เลย
Sabi niya guys, sabi niya sa dinuguan guys, ma
ขำตลอดเรา เป็นคนอารมณ์ดีนะคนนี้ ขำ
chocolate daw.
ขำตลอดแล้วอารมณ์ดีนะคนนี้นะอารมณ์ดีอิสเนมเลียมโปก
Liempo masarap.
ทุกคนครับผมอยากจะให้ดูว่าก่อนผมจะกินนะครับผมดาราขนาดไหนอะทุกคนนะคือแบบแค่แค่กินเลียมโป้คือดูทุกคนดูกล้องทุกคนดูกล้องทุกคนดูกล้องได้จับดูดูดูคือแบบเนี้ยคือแค่ผมจะกินน่ะอ๋อสมาหรอ
เออ
เออ อ่า
เออ
อ่า
อร่อยไหม
อร่อยมากมัสตาร์ดเลียมโปโอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปนี้ผมก็จะกินกับพี่ๆเขาแล้วแล้วยังไงฝากติดตามช่องพี่ฮันเซลนะครับผมชื่อช่องขึ้นนะครับผมช่องพี่คลินนะครับพี่คลินพี่คลิน
Clean Lozada, Clean Lozada.
อ่า ช่องพี่ เอ็ม เจ
P M J.
โอเค ไปติดตามเยอะๆนะทุกคนแล้วก็สามารถไปดูคลิปทุกคนได้เลยนะครับผมได้เลยดูคลิปทุกคนได้เลยนะครับผมนี่คือ Family ครอบครัวฟิลิปปินส์ของเราเองนะครับผมสนุกมากที่พี่ใจดีใจดีไม่รู้หลอกกูแดกอะไรบ้างเนี่ยเอาไม่รู้เลยเอาจริงๆอืมโอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนไป มันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนในที่นี้ต้องเฉลยว่ามันคือเนื้ออะไรมันคืออะไรครับพี่
มันคือ
คือ
มันคือ
มันคือ จระจระเข้
คอกโคไดนะ
กินเป็นว่าจระเข้
ใช่
ปุ๊บแล้วเนี่ย
หมา
เชี่ย
หยอกเลยหยอกเลยอันนี้ก็คือหมู
อ้าวตลกหรอโอ้ โอ้
เลือดหมู
เลือดหมูโอ้ โอเคโอเคตกใจหายแวบเลยใจหายแวบเลยมาสลับอาหารฟิลิปปินส์ดีเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม very good very good very good เลยมาขอบคุณพี่ๆด้วยขอบคุณพี่ฮันเซลมากนะครับผมขอบคุณพี่คลินมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่คลินแล้วก็ขอบคุณพี่ เอ็ม เจ มากนะครับผมวันนี้ที่ที่มาเลี้ยงเลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยง
<laughs> คลิปนี้นะสรุปของผมคือมีความสุขมากที่ได้เจอแก๊งใหม่ของเรานะครับผมพี่ๆฟิลิปปินส์ทุกคนยังไงฝากติดตามนะครับผมฮันเซลมานิกานะฝากช่องฝากช่อง
ช่องสีน้ำฮันเซลมณีการกลีน
สวัสดีครับผม
ผมชื่อ เอ็ม เจ นะครับ Don't forget to subscribe my
Subscribe, subscribe.
channel and to Seenahm.
Yeah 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 พี่ๆเขาก็จะแบบว่าพูดไทยได้นิดหน่อยน่ารักน่ารักอะไรแบบ little bit นะ the so cute นะครับผมยังไงก็ติดตามฝากช่องสีน้ำไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย